ขวดแล้วพ่ออย่ามาบอกเล้ยเลยน่ากลัว
โอ ถ้าใครกินใส่ขวดอะตัวไม่สูงนะว่ายน้ำไม่เก่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะใส่ใหญ่ไม่ได
ใช่แต่อย่าไม่ต้องกินใส่กล่องถ้ากินใส่กล่องจะแข็งแรง
้ ถ้ากิน ถ้ากินใส่ขวดอ่ะสีได้สีได้ถ้าใครกินใส่ขวดอ่ะเดี๋ยวมันสิเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันสิตัวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เยสัตว์น้อยไม่ได้เยสัตว์ใหญ่ไม่ได้
ใช่ถ้ากินใส่กล่องนี่เล่นสายใหญ่ได้เลย
ถ้ากินใส่กล่องอ่ะจะได้ตัวสูงเยสัตว์ใหญ่ได้
อ่านี่อ่ะ ลองกินดูสิใส่กล่องนะ อ่ะ
พ่อครับไม่ต้อง ไม่ต้องกินใส่ขวดจะได้ตัวสูงกว่าพี่เทล
ใช่ พ่อแกะให้อ่ะ ถ้ากินใส่ใส่กล่องเนี่ยตัวสูงกว่าพี่เทวเลยอ่ะ
เนี่ยคะถ้ากินใส่ขวดอ่ะเดี๋ยวมัน มันไม่สูง
เอาเอา
อ่ะ
อย่าเอาเข้าไปในเฮียนเด้อ
เอาลูกมา
ครับ
เอาเด็กเอาเร็ว
ไม่เข้า
เอาอย่าง
เอาออกมาเด้อนั่นหมูยอมัน
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวนะ อ่ะกินก่อนกินก่อนแล้วเข้าไปนอนเอาหมูยอมานี่เอาหมูยอมาให้พ่อ
พ่อครับ เนี่ย
เอาหมูยอมาให้พ่อแล้ว
พ่ออย่ามากวน
อย่าไปกินตรงที่นอนมันจะ มดจะมากัด
พ่อครับกินตรงนี้ก็ได้
ไปกินข้างนอก
ไม่
มดมันจะมากัดไม่เอา มดมันจะมากัดมากินข้างนอกมาไป
กินก็นอกตรงไหน
มากินโต๊ะอาหารไปพ่อพาไปกิน
พ่อครับให้จิ้งจกให้หน่อยนะจิ้งจกอ่ะ จิ้งจกมันอยู่ตรงนั้นเอาไม้กวาดมันเขี่ยงหน่อยอ่ะ
โอโนโอโน
พ่อครับได้ขอดูหน่อย